รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา 14 นาฬิกาครับ เครือข่ายเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคมภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนำโดยดร.อุดม หงชาติกุลร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆจัดนิทรรศการกลางแจ้งเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคมเล่าเรื่องราวการขับเคลื่อนสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนเพื่อพัฒนาถนนสาทรให้เป็นถนนปลอดภัยปลอดอุบัติเหตุต้นแบบภายใต้แคมเปญระวังหมดอายุพร้อมเปิดให้ทุกคนมีส่วนร่วมให้ความคิดเห็นเพื่อแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นนิทรรศการจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนี้บน Skywalk BTS ช่องนนทรี รับชมรายการที่น่าสนใจกันต่อเลยครับ